อีกหนึ่งสมรภูมิที่ยังคงต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่ามีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันมานานกว่า 1 เดือนแล้วนั่นก็คือการสู้รบข้ามพรมแดนระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนค่ะทางการของอิสราเอลรายงานนะคะว่ามีการถล่มเพื่อโจมตีเป้าหมายของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์และมีการระเบิดทำลายอุโมงค์ซึ่งเป็นโครงสร้างใต้ดินของฮิซบอลเลาะห์ที่ใช้ในการลักลอบเข้ามาโจมตีในดินแดนของอิสราเอลรวมไปถึงโจมตีทหารอิสราเอลในดินแดนตอนใต้ของเลบานอนด้วยขณะเดียวกันกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ก็ระดมยิงขีปนาวุธและล่าสุดค่ะส่งอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนเข้ามาโจมตีในพื้นที่ภาคเหนือของอิสราเอลซึ่งทางการอิสราเอลนะคะได้ระบุผ่านเทเลแกรมว่าพวกเขาประสบความสำเร็จในการยิงสกัดอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรน UAV 2 ลำที่บินเข้ามาจากเลบานอนภายใน 1 ชั่วโมงซึ่งกองทัพอิสราเอลยิงสกัดเอาไว้ได้ทางตอนเหนือขณะเดียวกันเกิดเสียงระเบิดดังสนั่นแล้วก็มีกลุ่มควันลอยขึ้นมาระยะไกลเหนือท้องฟ้าในกรุงเบรุตของเลบานอนในช่วงเช้ามืดของ 27 ตุลาคมแล้วก็มีเสียงระเบิดดังกึกก้องพร้อมกับกลุ่มควันที่พวยพุ่งขึ้นมาทางพื้นที่ตะวันออกของพรมแดนอิสราเอลกับเลบานอนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้และสามารถมองเห็นได้จากทางภาคเหนือของอิสราเอล นอกจากนี้ก็มีกลุ่มควันค่ะที่มองเห็นได้ไกลจากเมืองไซดอนของเลบานอนหลังการโจมตีของอิสราเอลได้รุกหนักเข้าไปยังพื้นที่ดังกล่าวซึ่งกองทัพอิสราเอลรายงานว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์ค่ะกบดานอยู่ในพื้นที่นั้นและการโจมตีก็เพื่อหยุดยั้งการยิงจรวดข้ามพรมแดนถล่มภาคเหนือของอิสราเอลซึ่งเป็นการเพิ่มอุณหภูมิความขัดแย้งให้ระอุมากยิ่งขึ้น ส่วนคลิปวิดีโอต่อไปนี้ค่ะทางกองทัพอิสราเอลนำออกมาเผยแพร่เป็นคลิปการโจมตีฐานที่มั่นใต้ดินของฮิซบอลเลาะห์ทางตอนใต้ของเลบานอนซึ่งเป็นไปอย่างรุนแรงและมีการระเบิดขนาดใหญ่นอกจากภาพการโจมตีใต้ดินแล้วกองทัพอิสราเอลยังเผยแพร่ภาพนายทหารระดับผู้บัญชาการและทหารอิสราเอลที่เข้าไปตรวจสอบอุโมงค์และฐานที่กบดานใต้ดินความยาว 1.5 กิโลเมตรของฮิซบอลเลาะห์และกองกำลังรัฐวานซึ่งมีทั้งระบบไฟฟ้าที่พักผ่อนตู้เย็นเครื่องปรับอากาศอาหารและเครื่องมือสื่อสารอาวุธและเครื่องกระสุนจำนวนมากโดยระบุว่าเป็นระบบที่ฮิซบอลเลาะห์สร้างมานานกว่า 15 ปีและจะถูกทำลายทิ้งทั้งหมดแน่นอน ล่าสุดชาวเลบานอนค่ะได้หลบหนีเข้าไปยังซีเรียอย่างต่อเนื่องหลายคนบอกว่าตอนนี้ในเลบานอนไม่มีสถานที่ใดปลอดภัยสำหรับพวกเขาเลยเนื่องจากการสู้รบระหว่างอิสราเอลและฮิซบอลเลาะห์เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากมีการโจมตีของอิสราเอลทำให้อาคารที่พักอาศัยพังทลายในพื้นที่หุบเขาเบกาทางตอนใต้ของเลบานอน และนอกจากการสู้รบข้ามพรมแดนไปยังดินแดนของเลบานอนแล้วค่ะถ้าไปดูการโจมตีในพื้นที่ฉนวนกาซากองทัพอิสราเอลโจมตีเป้าหมายในฉนวนกาซาต่อเนื่องจนถึงเช้าวันนี้ทั้งที่เบอิตลาเฮียทางตอนเหนือคานยูนิสทางตอนใต้นอกจากนี้ทหารอิสราเอลค่ะได้ตรวจค้นโรงพยาบาลคามาลอัดวานทางตอนเหนือของฉนวนกาซาในวันเดียวกันแล้วไปควบคุมตัวบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยจำนวนมากกองทัพอิสราเอลอ้างว่าปฏิบัติการทางการทหารในพื้นที่โดยรอบและด้านในโรงพยาบาลตามที่ได้รับเบาะแสและข้อมูลข่าวกรองนั้นพบว่าพื้นที่โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นสถานที่ซ่อนตัวของกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ ขณะเดียวกันค่ะหน่วยแพทย์ฉุกเฉินปาเลสไตน์ในกาซาแถลงว่ามีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายรายจากการโจมตีทางอากาศในกาซาซิตี้ของกองทัพอิสราเอลซึ่งผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นเด็ก อามัดมากัสซึ่งเป็นผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าไม่มีใครแจ้งเตือนพวกเขาให้ออกจากอาคารก่อนที่อิสราเอลจะโจมตีกระทรวงสาธารณสุขฮามาสซึ่งดูแลฉนวนกาซาได้แจ้งว่าช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลในฉนวนกาซาเพิ่มขึ้นเป็น 77 คน บาดเจ็บอีกเกือบ 300 คน ส่งผลให้ยอดผู้เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลนับตั้งแต่ 7 ตุลาคมปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย 42,924 คน บาดเจ็บมากกว่า 100,000 คน นอกจากนี้กองทัพอิสราเอลค่ะได้บุกจู่โจมเข้าใส่เมืองดุนคามในเขตยึดครองเวสต์แบงก์สังหารสมาชิกฮามาสไป1รายโดยชายคนดังกล่าวกำลังวางแผนโจมตีอิสราเอลเร็วๆนี้นอกจากนี้กองทัพอิสราเอลยังโจมตีอาคารหลายชั้นหลังหนึ่งที่เชื่อว่ากลุ่มหัวรุนแรงกำลังหลบซ่อนอยู่ภายในแล้วความรุนแรงก็เพิ่มมากขึ้นทั่วเขตเวสต์แบงก์นับแต่เริ่มต้นสงครามระหว่างฮามาสกับอิสราเอลในฉนวนกาซาค่ะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีแนวโน้มนะคะว่ากระบวนการในการเจรจาหยุดยิงเพื่อนำไปสู่การยุติการสู้รบและปล่อยตัวประกันนั้นมีความคืบหน้าไปมากน้อยเพียงใดค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ